ฟังชัดๆปราง ตอบแล้วกับโอบนิธิแค่จิ้นหรือจีบกันจริง เรียกว่าต่างคนต่างโสดสนิทสำหรับโอบนิธิและปราง กันกอรัน ซึ่งด้านหนุ่ม โอบที่เพิ่งจะโสดหมาดๆก็กลายเป็นว่าถูกชาวเน็ตแอบจิ้นกับสาว ปราง เมื่อมีภาพหนุ่มโอบนำช่อดอกไม้ช่อโทมาแสดงความยินดีกับเพลงแรกของสามหาวชิราอุตอนมราชาธิราชอาม ซึ่งหลายคนก็แห่เชียร์แอบจิ้นทั้งคู่อยู่ไม่น้อย ล่าสุดในรายการแฉเลดี้ปรางก็เปิดใจเฉลยความสัมพันธ์กับโอบว่าจิ้นหรือจีบจริง ปรางบอกว่าวันที่เปิดตัวเพลง แต่รู้จักโอบตั้งแต่ตอนไปเล่น MV ให้เขาเหมือนใกล้กันเป็นนักแสดงแล้วผันตัวเป็นศิลปินเลยได้คุยกัน ปรึกษาเพลงพอวันเดียวเขาอยู่ที่นั่นพอดี เลยแวะมาให้กำลังใจ และปรางยืนยันว่าไม่ได้กลัวความรักเลย ชอบมีความรักมาก แต่ตอนนี้คนที่มาจีบ ยังไม่มีความรู้สึกอยากจะไปออกเดทด้วย